สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ก็ <coughs> หลักๆแล้วนะครับก็คือเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการนะครับ แล้วก็มีอัปเดตข่าวสารในกลุ่มซื้อขายนะครับ ผมจะพยายามแนะนำข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญที่ซื้อขายได้จริงนะครับ แล้วก็เหรียญที่ผมเก็บสะสมเหรียญที่มีการพบเจอจริงๆนะครับ จะพยายามหาตัวอย่างเหรียญจริงถ้าไม่มีเหรียญจริงก็จะพยายามเอารูปเอาข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เพื่อ เพื่ออะไร เพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ในการเก็บสะสมหรือว่าจะเก็บเพื่อค้าขายอะไรก็แล้วแต่นะครับ เบื้องต้นเลยคือเราต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ ก็ ช่อง YouTube นะครับ หลายๆช่องก็คือเทคนิคหรือว่าการนำเสนอรูปแบบนะครับ จุดประสงค์จุดประสงค์ของการทำคลิปของแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือผมพูดได้แค่นี้นะครับ ก็คือจุดประสงค์อ่ะของการทำคลิปแต่ละช่องไม่เหมือนกัน ช่องผมการทำคลิปก็คือเน้นรับซื้อเหรียญแล้วก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญก็แค่นี้นะครับสำหรับช่องของผมนะครับ เดี๋ยว ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือว่า ผมทำเพจนะครับ เพจเพิ่งเพิ่งเริ่มทำใหม่นะครับ ก็ค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับ สามารถไปเป็นส่วนร่วมกันได้นะครับ เพจ SaranromCoinFc ผมขึ้นรูปไว้ให้ดูตรงนี้นะครับ ก็ ใครที่ไม่สะดวกติดต่อทาง ไลน์ นะครับ มี Facebook ก็ไปกดติดตามเพจไว้นะครับ แล้วก็มีเหรียญตามรายการก็คือส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับ ก็คือจะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีคลิปมีอะไรด้วยนะครับ ผมอัปโหลดคลิปลง YouTube แล้วก็ บางคลิปผมก็จะอัปโหลดลงในเพจด้วยนะครับ ก็รับชมได้นะครับ ทางเพจก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ มาแกะกล่องดูสักหน่อยนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมก็ เป็นช่องสไตล์พ่อค้านะครับ ซื้อมาขายไปนะครับ แต่ก็คือซื้อขาย ซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าการขายอาจจะไม่ได้ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีสัก ขาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อีก สิบเปอร์เซ็นต์ คือเหรียญที่ผมเก็บสะสมนะครับ ผมก็เป็นนักสะสมเหมือนกันนะครับ <laughs> แต่ว่าอาจจะไม่ใช่นักสะสมตัวยงระดับต้นๆของประเทศหรือว่าอะไรนะครับ ผมก็เก็บเก็บสะสมตามกำลังและโอกาสนะครับ ก็คือ ก็คือมันมันแบบการการเก็บแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ทุนในการเก็บแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ใครมีทุนเยอะก็สามารถเก็บเหรียญได้ทุกรูปแบบเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทุนน้อยหรือว่าความชอบเฉพาะทางนะครับ ที่เราชอบเราก็เลือกเก็บเฉพาะเหรียญที่เราชอบเป็นการส่วนตัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผมเก็บเป็นการส่วนตัวนะครับ อันนี้เป็นกล่องที่ รู้สึกว่ากล่องที่สี่แล้วนะครับ ที่ผม อ่าเดี๋ยวหาก่อน ที่ผมส่งเหรียญออกเกรดนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับอันนี้เป็นเป็นผมส่งเหรียญไปเกรดนะครับกับสยามคอยนะครับก็คือบริษัทของประเทศไทยนะครับก็อันนี้วันนี้นะครับอันนี้ผมส่งไปหลายกล่องแล้วเนี่ย ตั้งแต่เปิดเกรดมาผมส่งมาประมาณสี่รอบเนี่ยหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็กล่องนี้เป็นกล่องที่สี่นะครับแต่อันนี้ส่งไปสองเหรียญนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนี่วันนี้ได้เหรียญมาแล้วนะครับก็มารีวิวให้ดูนะครับเป็นเหรียญทางเลือกนะครับผมเคยแนะนำเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับว่า เราจะเก็บก็คือเราเราพยายาม หาแนวทางก่อนนะครับหาแนวทางก็คือประมาณว่าเราหาตัวตนของเราก่อนเราชอบเหรียญแบบไหน นะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบเหรียญแบบไหนเราอยากจะเก็บเหรียญแบบไหนนะครับเหมือนบางคนชอบเก็บเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยก็คือก็ก็โอเคก็เก็บนะครับแต่ว่าอันนี้คือในแบบส่วนของผมนะครับที่ผมชอบเก็บก็คือเหรียญในในกลุ่มเหรียญแปลกแล้วก็เหรียญ Error Coin นะครับก็คือเป็นเหรียญที่ผมก็ประกาศรับซื้ออยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเครื่องยืนยันนะครับผมมีจุดเริ่มต้นนะครับก็คือผมชอบเหรียญแปลกแล้วก็ผมก็มาประกาศรับซื้อซึ่งผมก็ซื้อจริงแน่นอนถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ผมรับซื้อนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อันเนี้ยผมซื้อมาผมซื้อมาจากกลุ่ม กลุ่มซื้อขายนะครับมีการลงขายซึ่งผมไปเห็นเหรียญแล้วก็เออราคาพอที่จะซื้อได้ผมก็ก็ซื้อนะครับพอซื้อเสร็จผมก็ส่งไปออกเกรดนะครับออกเกรดก็คือไปวัดระดับความสวย ของเหรียญนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือได้ เอ็ม เอส มาก็คือโอเคนะครับเพราะว่า ตอนซื้อมาพ่อค้าเขาก็บอกเหรียญไม่ผ่านใช้แต่ก็คือ การซื้อขายเราจะเชื่อพ่อค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้นะครับเบื้องต้นเราก็ต้องมีความรู้มีข้อมูลนะครับเพื่อที่จะประกอบการซื้อขายนะครับอันนี้ผมดูสภาพผิวแล้วผมก็เออ น่าจะเกรด น่าจะติด เอ็ม เอส แหละนะครับก็คือก็เลยก็เลยซื้อมานะครับเหรียญนี้ซื้อมาพันกว่าบาทนะครับ เนี่ย เนี่ยเหรียญเหรียญเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์เนี่ยนะครับทำไมถึงพันกว่าบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญปกติ อ่าแบบปกตินะครับหนึ่งบาทเรือหงส์แบบปกติไม่ผ่านการใช้งานราคาก็น่าจะอยู่ที่เหรียญประมาณสัก สิบถึงสิบห้า บาทแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าเหรียญนี้ เป็นเหรียญพิเศษนะครับจะพูดว่าพิเศษก็ได้จะพูดว่าผิดพลาดก็ได้หรือจะพูดว่าเป็นเหรียญชำรุด ทางเทคนิคการผลิตก็ได้นะครับแต่ว่าจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้มันมีราคาเพราะว่ามันเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเป็น Mint Error Off Center นะครับ Off Center ก็คือการการการตีนอก เอ่อนอกหลุมตีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับมันมีการบิดเบี้ยวของเหรียญนะครับอันนี้ก็คืออาจจะบางท่านอาจจะมองไม่ชัดนะครับผมเคยมีเหรียญสวยกว่านี้นะครับไม่ไม่ไม่อ่าสวยกว่านี้แหละก็คือ ผมแบ่งปันให้กับ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับเป็น เอฟ ซี นักสะสมอยู่จังหวัดอยุธยานะครับก็ซื้อของผมไปค่อนข้างจะหลายชิ้นเหมือนกันนะครับก็คือ อ่าอันเนี้ย เอ็ม เอส หกสิบสี่ เหมือนกันนะครับ ที่ได้นะครับที่ผมขายไปก็คือ เอ็ม เอส หกสิบสี่ แต่ว่าเหรียญที่ผมขายไปอ่ะจะหายากกว่า หายากกว่ายังยังไงก็คือเหรียญนี้ก็คือ off center สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือมีการเคลื่อนมีการเบี้ยว แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมขายไปก่อนหน้านี้มันมีการเคลื่อนการเบี้ยวถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งซึ่งมันก็ต้องแพงกว่าเหรียญนี้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์การการที่เขาเรียกว่า off center ก็คือการเบี้ยวตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ก็คือ สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้แต่ว่าเหรียญที่ผมขายไปอ่ะมันจะเข้ามาอีกนะครับก็คือถ้ายิ่ง ลบเปอร์เซ็นต์เยอะเท่าไหร่อ่ะ ก็ยิ่งยิ่งมีราคาสูงขึ้นเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือก็โอเคนะครับได้ เอ็ม เอส หกสิบสี่ มาแล้วก็ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเป็นเหรียญเป็นเหรียญแท้ที่แบบดูไม่ยากนะครับเหรียญแบบเนี้ยราคาอาจจะไม่สูงเหมือนกับเหรียญผิดเนื้อแต่ก็คือมันเป็นเหรียญที่แบบ มันดูไม่ยากนะครับเล่นง่ายนะครับมือใหม่เล่นแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับเล่นแบบ ตัวนี้นะครับเราเช็คเหรียญนะครับ อันนี้มันมันเป็นเปอร์เซ็นต์ของเนื้อโลหะนะครับแล้วก็น้ำหนักนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเป็นถ้าเป็นเหรียญ error ของ ของหนึ่งบาทเรือหงส์นะครับเพราะว่าน้ำหนัก มันก็ต้องเท่ากับเหรียญปกติที่ไม่ได้ error นะครับถูกต้องไหมครับเพราะว่าเหรียญตัวเปล่าที่ทำการปั๊มทำการตีเหรียญอ่ะมันเป็นเหรียญรุ่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าใครไปเจอที่แบบน้ำหนักหายไปเยอะอันนั้นต้องระวังนะครับอันนี้ก็คือน้ำหนักเต็มก็คือโอเคนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามจะบอกว่าเราต้องมีความรู้เราต้องมีข้อมูล เบื้องต้นในเหรียญที่เราอยากจะเก็บสะสมนะครับไม่ใช่ว่าเรามีเงินอย่างเดียวแล้วเราซื้อหมดเลยนะครับเหรียญเก๊เหรียญดัดแปลงในกลุ่มซื้อขายมีเยอะนะครับ มีขายกันเยอะมากกว่าเหรียญแท้ซะอีกนะครับอันนี้คือฝากไว้ในการตัดสินใจในการซื้อแล้วกันนะครับก็คืออยากจะให้รู้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับรู้วิธีตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเหมือนน้ำหนักเนี่ยมันง่ายๆเลยนะครับอาอาจจะมีการดัดแปลงให้น้ำหนักใกล้เคียงแต่ก็คือเราพยายามตัดที่มันน้ำหนักขาดไปเยอะ ตัดออกไปก่อนนะครับเป็นการสแกนบางส่วนนะครับแล้วเราก็มาดูรายละเอียดนะครับความเป็นไปได้เนื้อโลหะแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อโลหะที่มันแปลกจนเกินไปอันนั้นก็คือต้องสังเกตให้ดีๆอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เป็น step ในการศึกษาในการแบบเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับเราเริ่ม basic พื้นฐานพอเรารู้พื้นฐานแน่นแล้วนะครับเราก็จะได้ไปใน step ต่อไปนะครับก็คือมันมันมันต้องเรียนรู้นะครับใครที่ชอบก็คือต้องศึกษานะครับอันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับมารีวิวให้ดูนะครับก็โอเคนะครับได้ เอ็ม เอส มาถึงแม้ว่าจะเป็นค่ายของประเทศไทยก็ก็ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่า บางคนเขาจะนิยมนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่แบบเจอมานะครับบางคนก็จะ ชอบค่ายต่างประเทศมากกว่านะครับ อันนั้นก็คือเป็นเป็นแบบ มันก็แล้วแต่นะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่า ผมถือว่าผมสะดวกแล้วก็ต้องการความรวดเร็วมากกว่านะครับ ก็เลยใช้ของสยามคอยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับ เหรียญนี้เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญที่แบบดูแล้วหลาย ๆ ท่านอาจจะก้ำกึ่งนะครับ แต่ว่าผมก็ ซื้อมาผมได้มานานแล้วนะครับ ได้มาจากน้องท่านหนึ่งนะครับ ก็คือถือว่าที่มาของเหรียญเป็นเป็นอะไรที่แบบ มันโอเคนะครับ แต่ผมบอกที่มาไม่ได้นะครับ <laughs> ก็เหรียญนี้นะครับ ผมไปส่งเกรดมานะครับ ผมไม่ขายอยู่แล้วเหรียญนี้ก็คือผมผมเกรดมาเก็บนะครับ ข้อดีของการเกรดเหรียญก็คือแบบมันได้สภาพแบบที่ได้เก็บในในระบบ ในระบบอ่ายังไงอ่ะ ปกติเราเก็บเหรียญในตลับ เก็บเหรียญในตลับก็คือโอเคระดับหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็คือโอเค เก็บเหรียญในตลับก็ดีนะครับ ก็คือผ่านเหมือนกันนะครับ แต่ว่า อันนี้มันจะแบบ เลเวลเยอะขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ การเก็บแบบนี้ระบบสูญญากาศซีลขอบด้วยคลื่นเสียงนะครับ ก็คือมันแบบ เหมือนถ้าอันนี้เก็บได้สามสิบปีนะครับ อันนี้ก็อาจจะยาวนานกว่าสักห้าสิบปี อันนี้คือสมมุตินะครับ แบบนี้ก็ก็ได้นะครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับ แบบนี้ก็คือเก็บเหรียญในตลับก็คือจะจะดีเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างแบบเปรียบเทียบพอประมาณนะครับว่าตลับสักห้าสิบปีอ่ะเอาแบบเดิมดีกว่า ตลับเก็บ อ่าสามสิบปีนะครับ อันนี้ก็อาจจะยาวมาสักสิบปียี่สิบปี ยาวกว่าอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้แตกต่างมากเท่าไหร่ แต่ก็คือแล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสะดวกนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญดีกว่านะครับ เหรียญนี้นะครับ เอาแบบ ความคิดของผมนะครับว่า อาจจะเป็นเหรียญลองพิมพ์ นะครับ อันนี้ก็คือข้อมูลก็คือเนี่ย die testing นะครับ อาจจะเป็นการลองพิมพ์นะครับ ก็คือแต่เหรียญตัวเนี้ย ผมเคยทำคลิปแล้วนะครับ ให้ดูว่าขอบเหรียญมันเป็นเหรียญชนิดไหนนะครับ อันนี้ก็คือลองหน้าเดียวนะครับ เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ ห้าบาทครุฑเฉียงนะครับ เพราะว่าห้าบาทครุฑเฉียงเนี่ยขอบ ขอบเนี่ยจะมีรอยแบบนี้นะครับ มันมีตัวอักษรพิมพ์ กรมธนารักษ์นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็มีนะครับ ถ้าผมไม่ไม่ไม่ลืมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ผมเคยทำคลิปนะครับว่าผมเคยได้เหรียญนี้มานะครับ เหรียญนี้เป็นการแบบ เหมือนกับเอาง่ายๆเลยนะครับ ตามความเข้าใจของผมนะครับ ถูกผิด ไม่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 ซีเรียสว่าถูกผิดนะครับ อธิบายตามความเข้าใจของผมนะครับ ตามความคิดของผมอาจจะถูกหรือผิดก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือไม่ใช่ว่าผมจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ตามความเข้าใจนะครับ ก็คือเป็นเหรียญตัวเปล่าของเหรียญห้าบาท ห้าบาทครุฑเฉียงนะครับ ไม่แน่ใจว่าปีสองสองหรือว่าปีปีสองศูนย์นะครับ แต่ว่าขอบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็บล็อกแม่ตรานะครับ ก็คือเป็นของเหรียญห้าบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผม ผมไม่ได้เตรียมเหรียญมานะครับ เดี๋ยวผมผมผมขอหาเหรียญให้ดูแล้วกันนะครับ เป็นห้าบาทสองร้อยปีรัตนโกสินทร์นะครับ อ่า อ่าเจอแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่าเป็นของเหรียญห้าบาทรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ แต่ว่าด้านหลังอ่ะอาจจะเป็นการปั๊มแบบ อาจจะเป็นอีกวาระหนึ่งนะครับ เพราะว่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังมันไม่เหมือนนะครับ แต่ว่าที่เหมือนอ่ะ คือด้านหน้านะครับ มันเหมือนซ้อนกันสอง สอง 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 เหมือนปั๊มสองครั้งอ่ะนะครับ แต่ว่าที่ที่ปั๊มที่เห็น ชัดๆอ่ะก็คือเป็นของรุ่นนี้นะครับ เป็นของเหรียญห้าบาท อ่าสองร้อยปีรัตนโกสินทร์นะครับ นี่นะครับ รัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้ออกในปีสองห้าสองห้านะครับ ก็คือก็คือก็คือเป็นข้อมูลของเหรียญ อ่าเป็นข้อมูลของเหรียญ สองห้าสองห้านะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเป็นแบบ อ่าเป็นยังไงเป็นความเชื่อมโยงหรือว่าเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่การันตีนะครับว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ แต่ว่าอ่าอธิบายตามหลักที่มันพอจะเป็นไปได้นะครับ หรือว่าตามจินตนาการของผมนั่นเองนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้พอชัดเจนนะครับ รัชกาลที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็คือเป็นเป็นเป็นเหรียญในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อ่าไม่ใช่เหรียญปั๊มซ้อนนะครับ เคยมีคนถามผมว่าเป็นเหรียญปั๊มซ้อนหรือเปล่านะครับ ก็คือมันปั๊มด้านเดียวนะครับ ด้านนี้ไม่ได้ปั๊มก็อย่างที่บอกนะครับ น่าจะเป็นเหรียญลองพิมพ์นะครับ ไม่ใช่เหรียญตัวอย่าง เป็นเหรียญลองพิมพ์อาจจะแบบ ลองกดเล่นๆ ลองตีเล่นๆ ลองความคมชัด อะไรประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ ก็คือก็คือมามารีวิวให้ดูนะครับว่า เหรียญแบบเนี้ยนะครับ ถ้าเป็นของแท้ก็เก็บได้นะครับ แต่เป็นเป็นเรื่องที่แบบปกติธรรมดาในตอนนี้นะครับ ก็คือมีของแท้ก็ต้องมีของปลอมนะครับ ของดัดแปลงก็ออกมาไม่น้อยนะครับ การเลือกซื้อการ การเก็บสะสมนะครับ เหรียญบางเหรียญที่มันราคาสูงเกินไป เราก็ต้องมีความ การตรวจสอบเป็นพิเศษนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่โดนหลอกนะครับ อันนี้คือผมก็ได้มาจากที่มาจาก ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ซึ่งแต่ว่าผมก็ระบุ ผมผมบอกไม่ได้นะครับ ก็คือก็คือโอเค ผมก็ได้มาเก็บนะครับ อีกหนึ่งเหรียญแล้วก็มารีวิวให้ดูนะครับว่า ผมชอบเก็บเหรียญแนวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกแนะนำนะครับ ก็คือเราจะเก็บแนวไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า อยากให้เราหา สิ่งที่เราชอบหาเหรียญแนวที่เราชอบให้เจอก่อนนะครับว่าเราชอบแนวไหนแล้วเราก็จะได้เก็บ เก็บแบบเก็บแบบสบายๆมีความสุขนะครับ เหมือนกับกึ่งโชว์กึ่งขายอ่ะเราเก็บเราซื้อมาเราขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญที่แนวที่เราชอบเราก็ยังได้เก็บนะครับมันจะความรู้สึกอีกแบบหนึ่งกับการที่เราตั้งใจซื้อมาขายแต่ว่าพอซื้อมาแล้ว เราขายไม่ได้นะครับทุนเราหายไปอะไรแบบนี้ก็คือก็คือแบบมันจะคนละความรู้สึกกันนะครับเหรียญที่เราชอบถ้าขายได้ตัดใจขายก็ได้ก็ขายแต่ถ้าเกิดขายไม่ออกเราก็เก็บมันก็เป็นของที่เราชอบอันนี้ก็คือเป็นแนวทางที่แบบอยากจะแนะนำนะครับก็คือเป็นการลดความเสี่ยงลดการแบบเสียความรู้สึกเสียอารมณ์ในการขายเหรียญไม่ได้ด้วยนะครับก็คือ เอ่อเก็บเหรียญในแนวที่เราชอบจะดีกว่านะครับอันนี้ก็คือมาแนะนำนะครับ แนะนำจากประสบการณ์นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ยาวเลยนะครับได้มาสองเหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็ เหรียญเนี้ยผมอาจจะขายนะครับแต่ก็คือ เอ็ม เอส หกสิบสี่ อันนี้ก็คือ อ่าไม่น่าจะต่ำกว่า หกพัน นะครับเหรียญก่อนหน้านี้ผมขายไปแบบ หลักหมื่นเลยนะครับเหรียญที่เคลื่อนเยอะๆนะครับก็ เอ็ม เอส ด้วยนะครับเหรียญนี้ก็ ก็ทักได้นะครับ <laughs> ถ้าสู้ราคาได้ก็ทักได้นะครับมันมันมันค่อนข้างจะสวย เอ็ม เอส หกสิบสี่ นะครับอันนี้ไม่น่าจะต่ำกว่า หกพัน บาทนะครับที่ผมตั้งราคาเอาไว้แต่ว่าส่วนเหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ผมเก็บนะครับก็คือไม่ได้ขายนะครับผมจะมีชุดเก็บชุดขายอยู่นะครับก็คือก็คือแบบจะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ก็คือโอกาสที่มันจะหาหาเจออีกเหรียญหนึ่งมัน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 ยากกว่านะครับเราก็มีวิธีคิดของเรานะครับแต่ละคนต้องมีเทคนิคของตัวเองนะครับเหมือนกับเหรียญเนี่ยโอกาส ที่เราจะเจอที่เราจะซื้อกลับมาก็ยังมีนะครับแบบนี้ก็คือก็คือก็คือขายได้ผมขายนะครับถ้าได้ราคาที่ผมตั้งไว้แต่ว่าเหรียญแบบเนี้ย นะครับผมมีแค่เหรียญเดียวผมยังไม่ได้ขายนะครับ เหรียญแบบเนี้ยผมมีเหรียญเดียวนะครับหายากมากผมก็ไม่ได้ขายนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ อ่ะเหรียญเนี้ย ผมมีเหรียญเดียวนะครับหายากมากนะครับคนขอซื้อผมเยอะมากผมก็ยังขายไม่ได้นะครับเนี่ยเป็นเหรียญแบบ เหมือนกับแนวทางที่เราเก็บนะครับเราก็ต้องมีของที่เราชอบแล้วก็ ที่เราเก็บนะครับ นี่นะครับอันนี้คือความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ได้มาเพิ่มสองเหรียญนะครับอ่าอ่ะประมาณนี้จริงๆแล้วนะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ